สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ deck ที่แบบน่าเล่นกันแล้วกันนะครับ เป็น deck ที่น่าเล่นใน Day one นะ ย้ำว่า Day one นะครับ เป็นอันเนี้ยผมอัดคลิปหลังจากที่แบบผมลองเล่นมาแล้ว ก็คือทั้งวันเลยนะครับ หลังจากที่การ์ดชุดใหม่นี้เข้านะครับ ก็จะเป็นยังไงมี deck อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราเราไปรับชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Worlds Beyond เนี่ย สามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ไอ ดี ราคาประหยัดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกกันมาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มที่ deck แรกเลยนะครับ deck แรกเนี่ยเป็น deck ที่วันนี้ผมต้องบอกว่าผมลองเล่นไปเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเป็น Dragon นะครับ เป็น Dragon ที่เป็น ramp นะ ก็ต้องบอกว่าข้อดีของ Dragon ramp ตอนนี้ที่แบบมันแตกต่างจากตอนซองเก่า ก็คือมันได้ของเก่งๆมาเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าของที่ขาดมันก็ได้เพิ่ม ของที่แบบมันต้องการมันก็ได้เพิ่มในซองนี้นะครับ อย่างการช่วยเคลียร์นะครับ การที่แบบมาช่วยเคลียร์ต้นเกมหรือว่าช่วงกลางเกมได้ดีขึ้นเนี่ยก็คืออย่างฟีลีนนะครับ ฟีลีนเนี่ยมันช่วยเคลียร์เราดีมากนะ คือแบบ อีโว มันดิวหนึ่งอสามารถช่วยเคลียร์แบบพวกเศษตัวเล็กได้ แถมตัวเองมีเบนด้วยบางครั้งเนี่ย turn สองเราลงไปเปล่าๆเลย หรือว่าเราลงไปขัดใน turn ที่อีกฝั่งเขากำลังจะ อีโว อ่ะ เราลงไปเขาก็ต้องอยากแบบต้องอยากมา trade นะครับ เพราะว่ามันเป็นเบนอ่ะ เพราะงั้นมันทำให้เขาแบบขัดขัด turn ขัด turn แบบได้ดีมากๆนะครับ ส่วนถ้าเรา overflow แล้วคือเรามีเจ็ด mana แล้วเนี่ยตัวของฟีลีนเนี่ยมันจะสามารถ destroy พวกตัวที่มี damage ได้ก็คือเรา evo ปุ๊บ evo ฟีลีน deal deal หนึ่งอปุ๊บ แล้วก็เล่นใบนี้มันทำมันมันจะฆ่าตัวที่เป็นโดน damage ทิ้งหมดเลยนะครับ รวมถึงอันเนี้ยผมได้ใช้บ่อยมากนะ การที่แบบ increase all cost เนี่ยเอ่อ increase cost of all card in your opponent hand เนี่ยก็คือโดนเพิ่มค่าร่ายหนึ่งนะครับ คือผมได้ใช้บ่อยมากๆ หลายๆ matchup เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเจอ rune อ่ะเจอ rune ผมขัดคูองได้ แบบ turn เขาแบบเขาจะเข้า turn เจ็ดเขาแล้วคูองผมขัดได้ ทำให้เขาไม่สามารถเล่นคูองใน turn นั้นได้นะครับ รวมถึงที่สำคัญที่สุดคือขัด deck portal นะครับ ขัด deck artifact เนี่ยอันอันนี้สำคัญมาก เพราะว่า deck artifact เนี่ยเขาจะมีพวกใบอย่างหัวชมพู drop ห้าหรือว่าใบใหม่ที่เป็น drop หกเนาะที่สามารถเรียกยานลงมาได้ ซึ่งมันซึ่งตัวเทคอ่ะมันบอกว่า ยานที่แบบเอ่อ artifact ที่ค่าร่ายห้าหรือต่ำกว่า และ artifact ของเขามันค่าร่ายห้า โดนเพิ่มค่าร่ายเป็นหกปุ๊บมันเรียกมันจะเรียกลงมาไม่ได้นะครับ ก็จะเหมือนรันเมียด้วยอย่างรันเมียเนี่ย drop แปดก็เรียกลงมาไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดโดนเพิ่มค่าร่ายยานนะครับ ก็เรียกว่าส่งผลกระทบเยอะเลย ถ้าเราเพิ่มค่าร่ายเขาได้นะ แต่มันต้องอ่านมันต้อง hand reading นิดนึงว่าโอเคเขาจะเล่น turn หน้าเขาจะเล่นใช่ไหม turn หน้า turn หน้าเข้า turn drop หกไหมอะไรเงี้ยหรือหรือหรือว่า turn หน้าเข้า turn แปด mana ก็ต้องดูจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็นพระเอกเลย เรียกว่าแบบเป็นนางเอกก็ได้ เป็นนางเอกของ deck นี้เลยคือใบนี้นะครับเฟนนี่นะครับ ใบเนี้ยพอเราเล่นแล้วอ่ะมันจะลดค่าร่ายของการ์ดใน deck เราอ่ะครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันทำให้มันเกิด combo แปลกๆ เกิดท่าเวอร์ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลง Genesis ได้สองใบตอนสิบ mana สิบแปด damage นะ ถ้าคุณเก็บเม็ดอีโวอีกเม็ดหนึ่งก็คือแบบ lethal ได้เลยนะครับ หรือว่าจังหวะที่แบบคุณต้องเคลียร์แล้วคุณอยากตีหน้าเขาด้วย ก็คือแบบลง Twilight Dragon ไปเคลียร์บอร์ดแล้วคุณก็ลง Genesis ตีหน้าได้ อ่า หรือแบบคุณมีโอดินด้วย หรือว่าที่ผมที่ผมเจอที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วแบบมันเวอร์ๆนะคือโอลิเวีย โอลิเวียที่ถูกลดค่าไล่ไปครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเหลือโอลิเวียที่ค่าไล่สี่ สี่รี mana สองเหมือนโอลิเวียจ่ายสอง mana เราแล้วเราก็จั่วสองฮิวสองเราก็เล่นใบอื่นต่อได้อีกซึ่งอันนี้เวอร์มากนะครับ แต่ว่า deck มันก็ตามสไตล์ deck ramp นะ คือถ้า ramp ไม่ขึ้น deck คุณ deck คุณแบบธรรมดาทันทีเลย deck คุณจะเป็น deck แบบตัวใหญ่ๆธรรมดาที่แบบมือเน่าง่ายๆนะครับ เพราะงั้นก็ deck นี้ผมมองว่าพยายาม mulligan หา ramp นะ ramp สำคัญที่สุดนะครับเอ่อถ้าจะเก็บด้วยได้คือเก็บรูบี้นะครับรูบี้เนี่ยสามารถเก็บไว้มือแรกได้ เพราะว่าบางทีมือเราเน่าเราแบบเราทิ้งการ์ดมือเน่าทิ้งแล้วก็มีโอกาสจั่วหาใบอื่นได้ มันคือจั่วหนึ่งใบนั่นเองนะจั่วหนึ่งใบที่แลกกับการ์ดบนมือเราหนึ่งใบที่อาจจะเป็น cost ใหญ่แบบ cost สิบขึ้นมาต้นเกมนี่ก็รูบี้สับเข้าไปใหม่ได้นะครับ แล้วก็รูบี้เนี่ยเก่งมากกับ deck นี้ตรงที่ว่าเวลาเราเล่นใบนี้ไปปุ๊บหรือว่า turn ก่อนที่เราจะเล่นใบนี้ใช่ปะเช่น turn นั้นผมมีเจเนซิสอยู่บนมือ ผมสามารถเอารูบี้สับเจเนซิสเข้า deck ไปก่อนได้ แล้ว turn ต่อไปผมค่อยเล่นตัวนี้เจเนซิสจะกลับเข้า deck ไปแล้วก็โดนลดค่าร่ายนะครับ ประมาณนี้ ก็จริงๆต้องบอกว่าวิธีเล่น deck เนี้ยมันไม่ยากหรอกมันก็คือ ramp ramp ไวๆแล้วก็ไปลงตัวนี้แล้วก็ไปลงตัวใหญ่ลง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 จนอีกฝั่งเขาเคลียร์ไม่ได้ แบบเราสิบ mana แล้วอีกฝั่งมีเจ็ด mana เองอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะต่อมาอีก deck หนึ่งเป็น Dragon อีก deck หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Face Dragon นะครับ Face Dragon เนี่ยก็ได้ของมาเพิ่มละกันนะครับ คือ Face Dragon patch ที่แล้วเนี่ยก็เก่งอยู่แล้วเนาะต้องต้องบอกว่าเนี่ยอย่างการ์ดเนี่ยก็คล้ายๆกับ patch ที่แล้วเลยแทบไม่ได้มีความต่างกันเลยนะครับ แต่มาได้ของมาเพิ่มอย่างใบนี้นะครับพายพายเวิร์มเบดนะครับ ใบนี้มันจะช่วย buff damage ให้เราได้นะ คือลงไปหนึ่ง mana กดหนึ่ง mana แล้วมันได้ buff บวกหนึ่งบวกหนึ่งและ last word ก็คือจะ summon ใบนี้อีกรอบหนึ่งให้กับมอนตัวนั้นนะครับ มันมันทำให้เราแบบสามารถกด buff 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 เรื่อยๆได้นะครับ อันนี้คือ damage เราจะหนักมากตรงนี้ แล้วก็ใส่ฟีรีนด้วยเหมือนเดิม เพราะว่าฟีรีนเนี่ยมันช่วยทั้งเคลียร์บอร์ดได้ ช่วยทั้งขัดจังหวะอีกฝั่งได้ เช่นแบบเราแบบเอ้ยโหแบบ turn หน้าอีกฝั่งเขาจะเคลียร์เราว่ะ เราฟีรีนดักได้เลย หรือว่า turn หน้าเขาแบบเขาจะเขาจะ combo ใส่เราอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นอะไรอย่างเจอรูนอ่ะเฮ้ย turn หน้าจะโดนคุองว่ะ เฟรีนดักได้เลยนะครับ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างดี หรือว่าติดวอร์ด ติดบอร์ดอีกฝั่งแม่งตั้งบอร์ดมาใหญ่ เราเราเป็น deck เคลียร์บอร์ดไม่เก่งอยู่แล้ว ก็เฟรีนก็สามารถช่วยเคลียร์ได้นะครับ แล้วก็ใบสำคัญนะครับโอดิน โอดินเนี่ยเป็นใบที่โคตรเก่งนะครับ ผมลองเล่นมาคือทุก deck มันใส่โอดินได้หมดเลย โอดินมันเป็นใบที่เก่งมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบกำลังคิดว่าจะ craft ใบไหนก่อนดี ผมแนะนำว่าโอดินเนี่ยคุณ craft ไปแล้วคุณไปใส่กับ deck เก่าในทุก deck เลย โอดินเก่งมากๆนะครับ ก็เป็นใบที่มาช่วยปิดเกมให้เราได้อะปิดเกมเพิ่ม ช่วยเคลียร์วอร์ดได้ เคลียร์วอร์ดตีหน้าได้ อย่างฟอร์เต้เนี่ยโอเคฟอร์เต้ตีแรงกว่าก็จริง แต่ฟอร์เต้ติดวอร์ดได้นะครับฟอร์เต้โดนวอร์ดไปก็คือตีไม่ได้ละ ส่วนโอดินเนี่ยโดนวอร์ดตัวหนึ่งเคลียร์วอร์ดทิ้งตีหน้าต่อได้ประมาณนี้ แล้วก็อีก deck หนึ่งนะครับ อ่ะ Swordcraft Swordcraft ในตอนนี้เนี่ยในวันแรกที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยแล้วก็เจอมาเนี่ย Swordcraft จะเล่นเป็น aggro นะครับ จะไม่ใช่เป็น midrange ผมมองว่า aggro อันนี้เก่งมากนะครับ มันแรงมาก คือผมกดเจอ Heaven ไปก็ผมชนะ Heaven แบบรัวๆเลยนะ อืม ถึงถึงจะบอกว่าเอ้ยปกติแล้ว Heaven มันน่าจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันแรงมากนะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นโอดินเนี่ย มันสามารถเคลียร์เซเลฟาได้ สามารถเคลียร์บิลเบิร์ดได้ โดยที่บิลเบิร์ดไม่เกิดตัวใหม่มา แล้วเราก็ตีหน้าต่อได้นะครับ รวมถึงใบนี้ กีราเลียเนี่ยเก่งมากนะครับ มันช่วยเคลียร์บอร์ดฝัดๆได้ดีมากๆ แบบอีกฝั่งตั้งบอร์ดมาเยอะเราแบบกีราเลียเคลียร์ได้เลยประมาณนี้ แล้วก็มีใบตัวนี้เอาไว้ face หน้านะครับ ยิงหน้าห้าเนาะ ก็การเล่นก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะ ก็แบบต้นเกมก็ลงหนึ่งลงสองลงสามลงสี่ลงเซอร์โคเนียอีโวลงห้าต่อ ลงหกอันนี้มามีอัลเบิร์ตตีหน้ามีโอดินตีหน้า ประมาณเนี้ยมันวิธีเล่นมันคล้ายๆเดิมนะครับ แค่แบบมีตัวแบบอ่ะอย่างมีตัวต้นเกมมาเพิ่มมากขึ้น อย่างตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ถ้ามัน enhance ห้าก็คือแบบได้จั่วได้ได้จั่วได้จั่วการ์ดเลยแล้วค่าไล่มันเหลือศูนย์นะครับ การ์ดที่เป็น Swordcraft follower ที่ค่าไล่สองหรือต่ำกว่านะครับ รวมถึงมันมี rush ด้วยนะครับ rush ที่เป็น follower style ด้วยก็คือถ้าอีกฝั่งโดน damage เนี่ยตัวนี้ฆ่าเลยฆ่าฟรีนะครับ เช่นเราอาจจะแบบลงตัวนี้ไป turn สองอีกฝั่งลงสองสองมา เราเอาตัวหนึ่งหนึ่งไป trade หนึ่งหนึ่งไป trade เอาแล้ว turn สามลงตัวนี้ลงมา trade ต่อ มอนเขาจะตายฟรี แต่ตัวนี้เราไม่ตายนะครับ คือเราสามารถแบบ set damage ได้แบบ set damage ให้เขาเขาเลือดแดงอ่ะ ขอแค่เลือดแดงอ่ะเราลงตัวนี้ไปฆ่าฟรีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับ deck Swordcraft เนาะก็แรงแรงเหมือนเดิมนะครับ ผมชนะ Heaven มาด้วย แบบรัวๆเลยอ่ะต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็น Abyss Craft นะครับ ก็ Abyss Craft deck นี้จะเป็นแนว control นะครับ ซึ่งผมยังไม่ค่อยเห็นคนลอง list อื่นเท่าไหร่นะ ผมเห็นแต่คนเล่นเป็น control กันเป็นส่วนมากนะครับ อาจจะเพราะว่ากินเซสสึมันมาใหม่ด้วยมั้งคนอาจจะลองกันเยอะนะครับ รวมถึง drop ห้าตรงนี้เก่งมาก รวมถึงตัวนี้ด้วย Undead Soldier ตัวนี้เก่งมากๆ มัน stick board มากๆ และมันทำให้เรามี damage ไปให้เซเบรัส buff ต่อได้ง่ายมากขึ้นนะครับ คือ damage มันจะแบบจ่ายได้จ่าย damage ได้ดีมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Rush และ Whenever another ally follower super evo give it give it and this follower บวกสองบวกศูนย์ก็เหมือนใบ buff เหมือนใบ buff ตัว super evo เราให้เรามี damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ list มันจะคล้ายๆเดิมแหละ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากนะครับ เน้นเคลียร์ เน้น control ไปมีอาราเกวี่เคลียร์ แค่แบบช่วง curve ห้าขึ้นไปเนี่ยมันจะแน่นขึ้น มีตัวนี้มาช่วยชุบได้นะครับ ช่วยชุบมาช่วยชุบบอลมาตั้งบอร์ดได้ทำให้บอร์ดเรามันแข็งนะครับ แล้วก็มี drop หกมีโอดิน เห็นไหมโอดินก็อยู่ deck นี้อีกแล้วนะครับ โอดินเก่งมาก แล้วก็มีกินเซสึมาในจังหวะที่แบบเราต้องการ control ช่วง late game ที่ต่างฝ่ายต่าง evo หมดและกินเซสึจะเก่งมากๆนะครับ แต่ว่าข้อเสีย deck นี้เลยคือถ้าคุณเจอ Runecraft เนี่ยหนักหนักอยู่ดีนะ ต่อให้ Runecraft patch นี้อาจจะไม่ได้ของอะไรมาเพิ่มเยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว deck เรามันเป็น control เนี่ยเป็น control จ๋า มันเจอ Runecraft ที่แบบเขาปิดเกม turn สิบได้อะมันหนักอยู่แล้วนะครับ ก็จะเล่นยากหน่อยถ้าถ้าเจอ rune ส่วนถ้าเจอ deck อื่นก็สู้ได้นะ พอสู้ได้นะครับ เรียกว่าแบบมันเป็น deck control อ่ะก็สู้พวก deck ช้า เอ้ยสู้พวก deck เร็วได้ดีนะครับ แต่ว่าจะสู้พวก deck ช้าได้เหนื่อยนิดนึง ต่อมาเป็น Portal ที่เป็น Artifact นะครับ ก็ Portal ที่เป็น Artifact เนี่ยได้ของมาเพิ่มแบบแน่น ๆ เลยนะครับ ได้ใบนี้มาเพิ่ม ใบนี้เก่งมาก มันทำให้ตัวยานของเราอ่ะได้ Rush แล้วก็ได้ Last Word ด้วย ที่เป็น draw card นะครับทำให้ยานเราลงไปเนี่ย ถ้ายานตายจั่วการ์ด แถมยานลงมา rush ตีได้เลยด้วยทำให้เรา control board ได้ง่ายขึ้น และเติมมือได้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่มาเพราะว่ามันได้เกียร์นะครับ รวมถึงถ้าเกิดมัน evo เนี่ย มันจะสามารถให้ยานของเราเนี่ย ไม่ถูกทำลายได้ เราสามารถเล่นใบนี้แล้วยานไม่ถูกทำลายได้ จากใบเมื่อกี้ถ้าเรา evo buff ยานไว้นะครับ แล้วก็ได้คาราเพามาอันนี้ อันนี้ก็คือเป็น amulet ได้เกียร์ด้วยนะครับ ตอนลงไปแล้วพอกดสาม mana เรียกยานได้ ก็เป็นใบเรียกยานลงบอร์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆ แล้วก็จะมีใบนี้เพิ่มเข้ามานะครับคารูล่า drop หกตรงนี้เรียกยานได้โดยที่คุณไม่ต้องเสีย evo เลย แถมถ้าคุณ evo แล้วมัน trade ได้สองตัวนะครับ เพราะมันจะตัวมันเองจะตีได้สองครั้ง ซึ่งคุณสามารถลงไป super evo trade มอนทิ้งได้สองตัว มันคล้ายๆกับซิลเวีย คือซิลเวียเนี่ย evo ธรรมดาเนี่ยฆ่ามอนฆ่ามอนตัวหนึ่งตัวเอง trade ตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าซิลเวีย super evo เนี่ยก็คือฆ่ามอนสองตัวตัวเอง trade ได้ตัวหนึ่งแต่อันเนี้ยลงไปได้ยานฟรีๆเลย คุณได้ยานลงบอร์ดฟรีๆ คุณไม่ต้องเสียเลย คุณแค่เสีย mana จ่ายมันลงไปนะครับ evo ก็ไม่ต้อง แต่ถ้าคุณต้องการ trade board ด้วยต้องการคุมบอร์ดด้วยก็ super evo คุณก็ trade board ได้อีกสองตัว ก็ดีมากๆนะครับใบนี้แล้วก็ใส่โอดินห้อยมาหนึ่งตัวเป็นเทคนะครับ ก็โอดินก็สามารถทำ damage set up ตีหน้าได้นะครับเผื่อตอนจังหวะที่ damage คุณขาด คุณเอายานลงไปยิงแล้ว damage ขาดติดวอร์ดก็สามารถเอาโอดินตีหน้าได้ แล้วก็มีออคิดมีรันเมียเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวออคิดเนี่ยจากเดิม สาม ก็ลดลงเหลือแค่ สอง นะครับ เพราะว่ามันไปใส่อย่างอื่นเพิ่มละ deck มันจะค่อนข้างแน่นมากๆนะครับทำให้มันจะไปเน้นการเล่นยานช่วงต้นเกมมากขึ้นละกันทำให้ออคิดลดลงมาเหลือแค่สองนะครับ ต่อมาเป็น Portal อีก deck หนึ่งนะครับ เป็น Puppet นะครับ ก็ Puppet ก็ตามสไตล์มันเป็น deck ที่แบบเคลียร์เก่งๆ เคลียร์เก่งๆ แอบทำ damage เรื่อยๆ แล้วก็ปิดเกมด้วย Orchid นะครับ แต่ว่ารอบนี้มีโอดินเพิ่มเข้ามา ทำให้ damage มันจะหาได้ง่ายมากขึ้นละ ปกติเนี่ยมันมีแค่ Orchid อะถ้าคุณ Orchid ไม่ขึ้นสองใบเนี่ยคุณทำ damage ยากมากนะครับ ตอนนี้มีโอดินเพิ่มเข้ามาก็ทำให้ damage มัน หาได้ง่ายมากขึ้น และปิดมีโอกาสปิดเกมได้ง่ายมากขึ้นนะครับจากโอดิน แล้วก็มีตัวนี้ด้วยสวาย Symphonic Heart นะครับใบเนี้ย ให้คิดว่ามันเหมือนแอนของแอนของ Portal อ่ะมันช่วยในการเคลียร์บอร์ดได้ดีมากๆ เพราะว่าวิกตอเรียเนี่ย มันสามารถ rush ได้และมันมี follower style effect นะครับ ก็คือ deal X damage คือมันจะ deal damage ของหน้าของ attack ของมันอะใส่เข้าไปเลย ถ้ามอนอีกฝั่งเลือด หก ตัวนี้ฆ่าฟรีนะครับ ถ้ามอนเลือดเจ็ดอะก็ trade กันไป นะครับ เพราะงั้นถ้ามอนอีกฝั่งเลือด หก หรือต่ำกว่าโดนโดนตัวนี้ trade ฟรีหมดเลยนะครับ แล้วเราจะเหลือ หกหนึ่ง บนบอร์ด ซึ่ง หกหนึ่ง ของเราเนี่ยก็จะมีวอร์ดด้วย เพราะว่าตัวของสวายเนี่ยมันจะให้วอร์ดกับตัวที่เป็น Puppetry ด้วยนะครับ ก็เป็น หกหนึ่ง วอร์ดแล้วก็เป็น สามสาม ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ สามารถ trade ฟรีได้ช่วง turn ห้าที่ ต้องบอกว่า Puppet ก่อนนั้นเนี่ยช่วง turn ห้าเนี่ยมันเป็น turn ที่อ่อนมากของ Puppet Puppet ก่อนหน้านี้ไม่มี drop ห้าเล่น ตอนนี้มี drop ห้าเก่งๆเล่นแล้วก็ทำให้ช่วงกลางเกมมันเสถียรมากขึ้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ มีใส่กิมเนียเข้ามาเทคไว้ เพราะว่าเผื่อเอาไว้ระเบิดบอร์ดได้นะครับ มีใส่ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ ตัว Twinblade Goblin ก็เป็น drop หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่อ่ะลงไป turn หนึ่งก็ได้ ลงไป turn หนึ่งขอสักหนึ่ง damage ก็โอเคละนะครับ หรือว่าจะจะลงมาทีหลังก็ได้ก็แบบเป็นถ้า ถ้าเกิดมีมอน super evo อยู่อยู่บนบอร์ดใบนี้ก็คือลงไปยิงสี่เผื่อคุณติดบอร์ดเผื่อคุณอยากเคลียร์เพิ่มอะไรเงี้ยก็ ใบนี้จะช่วยได้นะครับ แล้วก็มีใบนี้ใบนี้ก็มาช่วยเคลียร์ช่วงกลางเกมแหละ เพราะว่าเราอยากเคลียร์เพิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับของใหม่ใน deck นี้เนาะวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นมันคือ deck เดิมที่เพิ่มของใหม่เข้ามา ให้ deck มันแน่นมากขึ้นนะครับ อ่ะต่อมาที่ deck สุดท้ายนะครับ deck สุดท้ายคือ Heaven Ward นะครับ แต่เท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมเจอมาทั้งที่แบบเป็นวอร์ดล้วนๆเลยแบบเป็น pure ward เลย กับแบบวอร์ดผสมนก ซึ่งผมรู้สึกว่าวอร์ดผสมนกอ่ะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าวอร์ด pure ๆเนี่ยมันมันปิดเกมยาก มันปิดเกมยากมาก มันหาทางปิดเกมแบบค่อนข้างยากนะครับแบบมันตั้งวอร์ดเก่งก็จริงบอร์ดมันแน่นก็จริง แต่ว่ามันปิดเกมไม่ลงนะครับ เพราะงั้นการที่คุณใส่นกมาอีกอย่างนกเป็นวอร์ดด้วยนะครับ ก็ใส่เข้ามาเพื่อมีใบปิดเกม คือตอนนี้ deck Heaven เนี่ยมันจะเป็น deck ที่แบบเน้นเน้น tempo board มากขึ้นแล้ว มันจะไม่ใช่แบบ control จ๋าอะไรเลยขนาดนั้นแล้วนะครับ คือมันจะแบบเล่นตาม curve เลยเนี่ย turn หนึ่ง turn สอง turn สามนะครับ turn สี่มีให้เล่น turn ห้าเซเลฟา turn หกวิลเบิร์ดอ่ะจุดเก่งของ deck นี้นะครับ คือ turn ห้าเซเลฟาเคลียร์บอร์ด turn หกวิลเบิร์ดตั้งบอร์ด turn เจ็ดเอเธอร์ตั้งบอร์ดต่อ turn แปดโจน buff board ต่อเคลียร์บอร์ดได้ แล้วก็มีกิฟฟอนปิดเกม curve มันจะประมาณเนี้ยนะครับ แต่ก็บางทีก็แบบต้องมี turn หกอาจจะต้องมีลงถ้วยไปบ้างมีอะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับ แต่ว่าถ้า curve เทพๆก็คือประมาณนี้แหละ สำหรับ deck นี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Heaven นกเหมือนเดิมแค่ว่าบอร์ดมันแน่นขึ้น ปกติแล้ว Heaven นกเนี่ยบอร์ดมันจะไม่ได้แน่นขนาดนี้นะ มันจะเป็นเน้นแนวฉาบฉวยมากกว่าตอน Heaven นกอะแบบลงลงลง amulet ไว้เขาเคลียร์ไม่ได้ ลงตัว ambush ไว้เขาเคลียร์ไม่ได้ แล้วเราก็แบบมี damage คอยซัดหน้าต่อปิดเกมง่ายอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบอ่ะบอร์ดคุณแน่นมาก บางครั้งอีกฝั่งเคลียร์บอร์ดคุณไม่ได้ คุณมีนกมาคอยปิดเกมได้ประมาณนี้ หรือแบบเจ็ดเจ็ดเรียกสามตัวลงไปตรงนี้เขาเคลียร์ไม่ได้ เราโจร buff board ซัดหน้าต่อประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ deck ที่ผมมองว่าน่าเล่นและก็น่าสนใจใน Day วันนะครับ ย้ำว่า Day วันนะ คือแบบวันต่อๆไปแบบ Day ทู Day ทรีเนี่ยอาจจะแบบมี deck ที่แบบน่าสนใจหรือว่าเก่งมากกว่านี้ หรือผ่านไป สาม วัน deck พวกนี้บาง deck อาจจะเล่นไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะงั้นถ้าใครจะ craft ตามก็ เรียกว่าใช้วิจารณญาณก่อนละกันนะครับ ว่าแบบเออคุณอยากเล่นไหม ถ้าคุณอยากเล่นเนี่ยผมว่าคุณ craft ไปเล่นเถอะเพราะว่าอ่ะมันคุณได้เล่นก่อนอ่ะเออ craft ก่อนเล่นก่อนคุณก็ได้สนุกก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าบางคนแบบอ่ะงบจำกัดจริง ๆ แบบว่าไม่สามารถทำทุก deck ได้แบบว่าแบบต้องแบบทำได้แค่ deck เดียวจริงๆก็อาจจะรอดูไปก่อนก็ได้นะครับสักสองวันสามวัน ก็ยังไงก็ตามเนี่ยผมมา stream ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุป meta ให้แล้วว่าแต่ละวันเป็นยังไงบ้างมี deck อะไรใหม่บ้างนะครับ รวมถึงเดี๋ยวผมน่ารอผ่านไปสักสองวันสามวันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นแนะนำ deck ของแต่ละคลาสมาให้อีกทีหนึ่งเหมือนตอนกับตอนที่เกมเปิดตอนแรกละกันที่อ่าแบบแบบเป็นคลาสนี้ deck นี้คลาสนี้ deck นี้เป็นแต่ละคลิปไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ